นะคะตีเส้นจราจรแบบใหม่ เพื่อใช้เป็นสัญลักษณ์ให้ผู้ขับขี่ชะลอความเร็วก่อนถึงทางข้ามม้าลาย โดยเริ่มใช้แล้วที่ถนนอโศกมนตรี ถนนดินสอ และถนนศรีนครินทร์เครื่องหมายนี้เรียกกันว่าเส้นหยักซิกแซกค่ะ ซึ่งหลายคนเห็นแล้วอาจจะสะดุดตา ไปติดตามจากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
เครื่องหมายจราจรบนถนนอโศกมนตรีนี้อาจจะสร้างความแปลกตาให้กับผู้ใช้รถใช้ถนน เมื่อเทียบกับเส้นปะบนถนนสายอื่นๆในกรุงเทพมหานครทำให้ประชาชนตั้งคำถามถึงความหมายของลักษณะเส้นการจราจรเช่นนี้
ตอนนี้ถ้าผมเองนะผมยังไม่เข้าใจความหมายของเส้นนี้เลยตอนนี้ว่ามันคืออะไรครับผมว่าดีขึ้นว่าคนก็อาจจะสงสัยเพิ่มขึ้นว่ามันคืออะไร อ่าอาจจะชะลอความเร็วมากขึ้นครับ
อย่างผมเดินมาผมเพิ่งเห็นเมื่อกี้ ก็ผมตั้งข้อสงสัยก่อนเลย มองดูฝั่งโน้นฝั่งนี้ มีเส้นใหม่เกิดขึ้น แล้วก็สังเกตไฟแดงกับทางม้าลาย คิดว่าต้องเป็นมาตรการป้องกันอุบัติเหตุแน่นอน แล้วก็เส้นสีขาวเนี่ยมันเห็นชัดเจน
เส้นหยักซิกแซกเป็นเครื่องหมายที่สะดุดตาเพื่อเตือนให้ผู้ขับขี่ระวังในระยะทาง สิบห้า เมตรก่อนถึงเขตทางข้ามทางม้าลายเพื่อให้ผู้ขับขี่รู้สึกว่าช่องทางจราจรกำลังจะแคบลงและควรลดความเร็วเมื่อถึงทางข้ามทางม้าลาย โดยจะตีเส้นควบคู่ไปพร้อมกับเส้นชะลอความเร็วลูกศรและข้อความลดความเร็วเพื่อเตือนให้ผู้ขับรถชะลอและลดความเร็วลงและพร้อมที่จะหยุดหรือปฏิบัติตามสัญญาณไฟเพื่อให้คนข้ามถนนได้ข้ามอย่างปลอดภัยที่สำคัญเป็นเครื่องหมายเตือนเพื่อลดอุบัติเหตุ
กรุงเทพมหานครร่วม ร่วมกับทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลเราก็ได้มีการพูดคุยกันก็ เลย มีแนวคิดในการที่จะจัดทำเส้นซิกแซกนะฮะเพื่อที่จะบอกให้คนที่ขับรถมาเนี่ยได้ระมัดระวังนะฮะว่าเป็นทางร่วมทางแยกหรือเป็นทางม้าลายต่างๆนะฮะซึ่งก็จะเริ่มทดลองใช้เพื่อที่จะให้ ได้เริ่มศึกษานะฮะว่าตรงนี้สามารถที่จะนำมาป้องกันอุบัติเหตุได้ถ้าเกิดว่าสามารถทำได้จริงเนี่ยก็จะ ทำไปทั่วกรุงเทพมหานครเพื่อระมัดระวัง สร้างความระมัดระวังให้กับผู้ขับขี่รถนะฮะแล้วก็สร้างความปลอดภัยให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ
ที่ผ่านมาบนถนนอโศกมนตรีมักเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งมีทั้งผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต อย่างเช่นล่าสุดกรณีของนางสาวกาญจพัฒน์สิริประทุมถูกรถบรรทุกชนจนเสียชีวิตบริเวณทางข้ามทางม้าลายสาเหตุเป็นเพราะคนขับรถไม่ยอมหยุดให้คนข้ามเมื่อถึงทางข้ามทางม้าลายทำให้กรุงเทพมหานครและกองบัญชาการตำรวจนครบาลช่วยกันหามาตรการเพื่อลดอุบัติเหตุและความสูญเสีย กรุงเทพมหานครเตรียมประสานกับกองบัญชาการตำรวจนครบาลเพื่อเพิ่มเส้นซิกแซกนี้ให้เป็นที่ยอมรับและเป็นไปตามหลักสากลซึ่งในหลายประเทศเช่นอังกฤษสิงคโปร์ได้นำมาใช้ได้ผลมาแล้วสำหรับประเทศไทยนั้นการตีเส้นซิกแซกนี้เป็นครั้งแรกจึงได้มีการเตรียมทำวิจัยว่าจะได้ผลเช่นเดียวกับต่างประเทศหรือไม่และอาจจะต้องดูผลตอบรับจากประชาชนด้วยขณะนี้ได้ทดลองใช้ สาม จุดคือถนนอโศกมนตรี ถนนดินสอ และถนนศรีนครินทร์ที่สำคัญผู้ใช้รถควรคำนึงถึงความปลอดภัยของบุคคลอื่นด้วยเพราะหากทุกคนมีวินัยและมีความรับผิดชอบต่อสังคมแล้วความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินจะไม่เกิดขึ้นกับใครในครอบครัวทีมข่าวอาชญากรรมห้องข่าว เอ็น บี ที